สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ตอนเช้าผมก็มาทำงานเหมือนเดิมตามปกตินะครับ ผมจะมาถึงตรงนี้ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ ก็จะมีแมวมารอผมนะครับ ทุกวันนะครับ เนี่ยมารอแล้วนะครับผู้ชม หางตรงเลยนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นนอนเลยนะครับ ผมต้องต้องจับต้องนวดเขาก่อนนะครับ เช้าๆต้องมาเล่นด้วยกันก่อน นะครับ ดูนะครับน่ารักนะครับ ดูหน้าตาน่ารักนะครับ ต้อง ต้องนวดให้เขานิดนึงก่อนนะครับ ปกติน้องไม่ไม่ให้ใครจับนะครับ เพราะว่า น้องเป็นเป็นแมวแมวจรมาอยู่คนเดียวนะครับ อยู่ตัวเดียวมานานแล้วนะครับ ก็จับได้แค่คนสองคนนะครับ ที่จับได้นะครับ ถ้าผมมาแล้วก็ต้องต้องกระโดดขึ้นมารอบนเก้าอี้นะครับ ที่ประจำของเขานะครับ แต่ถ้ามีคนมาก็ก็จะกระโดดลงไป ไปอยู่ข้างล่างอยู่ใต้เก้าอี้นะครับ หลบหน้าหลบตาไม่มองเขานะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่มองเลยนะครับ นั่งหันหน้าออกเลยนะครับ อันนี้เป็น ภาพนี้ผมถ่าย วันสองวันนะครับ มาต่อกันนะครับ นอนสบายนะครับ อันนี้เป็นภาพวันก่อนนะครับ อันนี้เป็นวันก่อนที่ผม เดินมาเมื่อกี้นะครับ ตอนก่อนคลิปนะครับ คลิปแรกนะ เนี่ย อันนี้เป็นวันก่อนนะครับ ก็กระโดดรอเหมือนเดิมนะครับนะ นั่นนะครับผมเดี๋ยวสวัสดีครับผม